ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นิชาจะ มาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะคะ นั่นก็คือ Switch No Touch นะคะ นั่นคือการที่เราเข้าออกประตูโดยที่เราไม่อยากใช้มือในการสัมผัสประตูนะคะ นั่นก็คือการเข้าออกด้วย Switch No Touch นะคะ Switch No Touch ของเรานะคะ มีรูปแบบหลายแบบนะคะ นั่นก็คือแบบทรงกลมนะคะ หน้าตาจะแบบนี้นะคะ แปะตรงกลางกระจกได้เลยนะคะ เพราะว่ามันไร้สายนะคะแล้วก็แบบที่2ก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้นะคะ นั่นก็คือแปะกลางกระจกได้เหมือนกัน เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ นั่นก็คือสวิตช์แบบ No Touch นะคะ เราเอามือโบกผ่านเบาๆนะคะ ประตูก็จะเลื่อนเปิดให้เรานะคะ เดี๋ยวนิชาจะลอง แนะนำดูนะคะว่าการใช้งานเป็นยังไงนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะค่ะ อันนี้นิชาจะมาแนะนำวิธีการใช้งานดูนะคะ เดี๋ยวนิชาจะเอามือโบกผ่าน Switch No Touch นะคะ จะดูหลักการทำงานของมันนะคะค่ะ เราเอามือโบกผ่านนะคะ ประตูก็จะเปิดให้เราแบบนี้นะคะค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็มีเหมือนกันนะคะ จะหน้าตาแบบนี้เลยเดี๋ยวนิชาจะเอามือโบกผ่านดูนะคะ ประตูก็จะเลื่อนเปิดให้เรานะคะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ประตูเลื่อนปิดแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองตัวกลมนะคะ ตัวกลมเอามือโบกค่ะ ประตูเปิดนะคะ แล้วก็จะมาดูตัวสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือ Switch No Touch ตัวนี้เราแบบไร้สายไม่มีสายเลยนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเราเน้นความสวยงามเป็นหลักนั่นเองนะคะค่ะ มือโบกประตู เปิดค่ะ อันนี้ก็คือ Switch No Touch ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ